ครับ สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง มาพบพ้อกับเฮาในช่องคนหาเห็ดครับผม มื้อนี้ก็พามาเข้าไม้พี่น้องเบิ่ง หาเห็ดตับเต่าครับ หลังจากเมื่อวานเฮาไปส่องทางด้านข้างทางฝั่งทางพุ้นมาแล้ว มื้อนี้เข้ามาข้างในครับผม พ้อแล้วพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันครับ นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ชึบ สองดอก อาจจะออกยังบ่หลายนะครับ เพราะฝนตกพอดีปีนี้ ไปลุ้นนำกันต่อครับ มาพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ โอ้ย อยู่ในอุ้มพี่น้องเอ้ย เก็บยากแฮง นี่ มีอันไหนพร้อมหม่องนี้ อุ้ย ดอกนี่ อุ้ย ฟังแต่เสียงเพิ่นโลด ด้านในบานล่ะ อ้าว เฒ่าแล้วพี่น้อง นึกว่าเอาได้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง โอ้ ชึบ ดอกนี้ยังได้อยู่ครับ หกหลายพี่น้อง โอ้ย บานละพี่น้อง พุ้นเห็นบ่ไกลๆ พุ้น ไกลๆ พุ้นก็มีเด้น่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว อันอยู่ในอุ้มมืดๆ แน่ครับผม พุ้นอีกสองดอก ไป เก็บพี่น้องเก็บ โอ้ย ดอกได้ดอกถิ่มครับผม ดอกเฒ่าก็มี อีกดอกหนึ่ง บานแล้ว ไป ยับไม้พี่น้อง ออกจากอุ้มก่อน ไปอุ้มใหม่ครับ อุ้ย พี่น้อง สุดยอดเลยครับ เบิ่ง อุ้ย เบิ่งทีละจุ่มนี่ อีพ่ออีแม่ อย่างงาม โอ้ย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ เบลมเทม ฟังจากเสียง ขวกขวกขวก มันๆ ครับ ซุมนี้ คักบ่พี่น้อง บ่ได้มาหลาย เป็นจั่งใดล่ะ พี้ มีแต่บานใหญ่ๆ เห็นอยู่อันเดียวจุ่มเพิ่นกะ โอ้ย พี้ มันบานเบิดพี่น้อง มันจะเป็นขนมปังแล้ว แต่หลังก็ยังตึงอยู่ นี่เฒ่าเลย เอาบ่ได้ โอ้โห ถ้าอุดมสมบูรณ์ก็สิแข็งกว่านี้อีกเนาะ มันแห้ง ดอกนี้มีแต่ดอกแข็งๆ อยู่ บางดอกก็เอาไปทำเสื่อได้นะพี่น้อง เดี๋ยวนี่บ่เอา โอ้ย เบิ่งมัน เอาไปใส่กรงใหม่เอา ชมผลงานครับผม ดอกบานเบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง ดอกจุ่มกะมีอยู่ครับ แต่ว่าข้างในอะเฒ่าเบิดแล้วครับผม บ่ได้เลยพี่น้อง ถิ่มหลายเลยล่ะ ให้มันเกิดใหม่รอบหน้า เดี๋ยวเฮามาใหม่เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ